สวัสดีค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะคือต้นลิ้นมังกรต้นไม้ฟอกอากาศเป็นต้นไม้ยอดฮิตยอดนิยมอยู่ในขณะนี้วันนี้พี่นิดจะพาเพื่อนๆมาแปลงโฉมต้นลิ้นมังกรในกลุ่มนี้เพื่อไปประดับตกแต่งโต๊ะทำงาน ดินที่จะใช้ในวันนี้เป็นดินที่เหลือจากปลูกอโกนิมาก็สามารถใช้ได้เพราะต้นลิ้นมังกรเป็นต้นไม้ที่ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศสภาพดินก็สามารถอยู่ได้ในทุกสภาพดิน วันนี้มีเปลือกไข่อยู่ในนั้นด้วยก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเปลือกไข่ก็จะมีประโยชน์มีแคลเซียมมีแมกนีเซียมมีไนโตรเจนตัวนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างมากใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพที่มีอยู่นะคะก็ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนำมาปลูกต้นลิ้นมังกรในวันนี้ก็มาดูกันเลยนะคะก่อนอื่นเลยต้องนำออกจากกระถางวันนี้ พี่นิดจะนำดินเก่าออกจากกระถางต้นลิ้นมังกรและนำดินเมื่อกี้ ปลูกใหม่นะคะเพราะว่าเราใส่ในกระถางเล็กๆที่จำกัด จะต้องมีปุ๋ยมีดินที่มีคุณภาพให้เขาก็ตัวนี้ถอดออกมาแล้วบางต้นก็มีหน่อเกิดขึ้นมาอย่างสวยงามใช้ตัวนี้คือมะพร้าวสับขุยมะพร้าวรองไปที่ก้นกระถางเพื่อให้รากเดินดีนะคะมีความเบารากชอนชัยได้ดีตัวนี้ก็จะทำให้ ต้นลิ้นมังกรงดงาม ใส่ดินลงไปค่ะแล้วนำต้นลิ้นมังกรใส่ลงไป อัดดินลงไปนะคะ ทำตามพินิจได้เลยนะคะเป็น วิธีการปลูกต้นลิ้นมังกรเพื่อไปประดับตกแต่งโต๊ะทำงานหรือจะตกแต่งได้ตามอเนกประสงค์ของเพื่อนๆเลยตกแต่งที่บ้านนำไปวางไว้ ในห้องนอนก็ได้ตัวนี้ก็คือจะดูดซับสารพิษนะคะก็จะ ดูดความชื้นที่จะก่อให้เกิดเชื้อราในอากาศได้ด้วยสำหรับลิ้นมังกรก็มีผลการวิจัยออกมารองรับนะคะว่าเป็นไม้อยู่ในกลุ่มที่ ฟอกอากาศ โดยเฉพาะองค์การนาซาก็วิจัยออกมาแล้วตัวนี้ อยู่ได้ดีทำให้สดชื่นอยู่ใกล้ก็สดชื่นและเป็นต้นไม้ที่ทนด้วยนะคะมีความคงทนอึดทนดูแลง่ายได้ประโยชน์เยอะ ปลูกเสร็จเราก็ไปตกแต่งได้เลยทำตามคลิปได้เลยนะคะใครมีคำถามใดๆก็ ถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เมื่อปลูกเสร็จก็ด้านบนก็จะใช้ขุยมะพร้าวผสมทรายโรยโปะไว้ที่ด้านบนเพื่อความละเอียดและความเรียบร้อย เวลาที่เราจะโรยหินลงไปก็จะมีความเรียบร้อย สะดวกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะง่ายต่อการโรยหินมีความละเอียด งดงาม เวลาเราโรยหินก็จะเรียบร้อย ก็สามารถทำตามได้เลยมือใหม่ทำได้ปลูกได้นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะก็ได้มาแปลงโฉมต้นลิ้นมังกรให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับชมก็คงเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้ หากมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่นิตยาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ